เอ็ม จี ZS นะครับ ติดตะแกรงบรรทุกสัมภาระวันนี้มืดหน่อยนะครับ ตัว carryboy ซี บี ห้าห้าศูนย์ N นะครับ อย่างแรกนะครับ ติดเป็นชุดคานขวางกับตัวรถก่อนนะครับ ชุดคานขวางนะครับตัวนี้นะครับ ตรงรุ่นไม่มีการเจาะนะครับ เป็นตัว U อ้อมข้างใต้ขึ้นมานะครับ ตัวตะแกรงเป็น carryboy นะครับ ซี บี ห้าศูนย์ N นะครับ เมตรยี่สิบคูณเมตรนะครับ ตัวนี้นะครับ สวยงามนะครับ แข็งแรงออกแบบให้ลดเสียงรูลมนะครับ ราคาไม่แพงครับตัวนี้ เอ็ม จี ZS นะครับ โอเค ขอบคุณนะครับสำหรับการรับชมนะครับ carryboy ซี บี ห้าศูนย์ N นะครับ